สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาเฮีย หรือว่าตัวเงินตัวทองนะคะ อาเฮียจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มตั้งแต่บังคลาเทศศรีลังกาอินเดียจนถึงอินโดนีเซียค่ะ เขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะ นางเลยกล้าเดินอย่างสบายใจเชิบไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัว เพราะมีลิขสิทธิ์คุ้มครอง อาเฮียจะจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลัง สัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง บางคนก็เรียกอาเฮียนะ บางคนก็เรียกตัวเงินตัวทอง ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับตัวตะกรวดเนาะ แต่ว่าตะกรวดเขาจะไม่อาศัยอยู่ริมน้ำ ตัวเล็กกว่าเขาจะอยู่ ตะกรวดจะชอบอยู่บนต้นไม้ต่างจากอาเฮีย อาเฮียชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ชอบว่ายน้ำดำน้ำได้นานๆ เห็นไหมคะนู่น เจ้าตัวเล็กว่ายดำผุดดำว่ายอยู่นู่นเนี่ยในน้ำ ไอ้ตัวเนี้ยนอน ตอนแรกพอนึกว่าซีเบ้งไปแล้วเห็นนอนนิ่ง พอเรามาทำตาแผลบๆแผลบๆคงจะอิ่มแหละ เพราะว่าในสระเนี้ยปลาเยอะมาก เคยเห็นกระตาเนาะ เขาลากปลาสวายขึ้นมาขนาดน่าจะประมาณสักสามกิโลได้สวาย เขาเอามาแบบสบายๆเลยอะ ลากขึ้นมาสดๆอะ มานอนกินสบายริมขอบสระ จะชอบหากินของเน่าเปื่อย เศษซากอาหาร บางครั้งก็จะกินสัตว์เป็นๆ เช่นไก่เป็ดปูหอย งูหนูนกต่างๆ แต่ที่ต่างจากตรงนั้นก็คือกินน้องแมวด้วย ต่อหน้าต่อตาพอเลยอะ ถ้าแมวตัวไหนไม่แข็งแรงหนีไม่ทันก็เรียบร้อย หรือว่าน้องมะหมาเนาะตัวเล็กๆอ่ะ คือสัตว์ไหนที่เขาเอาได้ก็กินหมดแหละ จะกระดึบกระดึบชอบมาเคาะประตูบ้านเกือบทุกวัน และตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่เนี่ย สำหรับถิ่นที่อยู่ของเขาเหมือนที่พรบอกแหละ เขาชอบอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ชอบว่ายน้ำ ชอบดำน้ำ สามารถดำน้ำได้นานๆเป็นครึ่งชั่วโมงเลยอะ แล้วก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ เดี๋ยวนี้มีการเข้ามาอยู่ในชุมชนเยอะมาก ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะคะ สมัยเด็กๆจะไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ใกล้ๆกับชุมชนใกล้ๆกับหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะ เมื่อก่อนถ้าใครเจอนี่ถือว่าโชคดี เดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะ ถ้าไม่เจอจะแปลก เพราะต้องต้องเจอทุกวันแหละมันเยอะไง มาออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอ่ะ ออกลูกครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ฟองออกเป็นไข่นะคะ คล้ายๆไข่จระเข้สีขาวๆขุ่นๆ จะออกไข่หรือวางไข่ในช่วงปลายฤดูฝน เอ้ยไม่ใช่สิ ขอโทษ ขอโทษ ในช่วงปลายหน้าร้อนต่อหน้าฝน คือเขา เขาชอบให้มีน้ำไง ไม่งั้น เอ่อ เขาจะไม่สมบูรณ์ ส่วนการจับคู่ผสมพันธุ์เนี่ย อ่า เป็นสัตว์ที่ชอบใช้ความรุนแรงในการแย่งตัวเมียเนาะ ใคร ใครดีกว่า ใครเก่งกว่า ใครแข็งแรงกว่าก็ได้สาวไปครอง บางครั้งถึงกับตุยก็มีนะคะ พอนาเห็นบ่อย ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เขา เอ่อ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ พอเพิ่งผ่านหน้าร้อนมา มาเข้า เข้าหน้าฝน เยอะ จะเห็น เห็น เห็นได้เกือบทุกวันนั่นแหละ การผสมพันธุ์แล้วก็ เอ่อ การวางไข่ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแต่ อ่า สภาพความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์หรือของตัวเมียค่ะ การผสมพันธุ์จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมง ถือว่าเสร็จกิจ แล้วพอเขาวางไข่แล้ว เขาจะกลบไข่คล้ายๆ เอ่อ จระเข้เลย เอา เอาดินมากุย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 อ่ะ เขาเรียกไง คล้าย ทำคล้ายๆเป็นจอมปลวกอ่ะ เพื่อกลบไข่ของเขาเป็นการ เป็นการฟักไข่ไปในตัว ตอนก็เรียกไม่ถูกเนาะ เขาหาอะไรมา หาดินนั่นแหละ มา มาปิดไข่เอาไว้อะ ทำเป็นเนินดินหรือทำเป็น อ่า ลักษณะคล้ายๆจอมปลวก ไอ้พวกนี้เก่ง เป็นสัตว์ อ่า ยุคดึกดำบรรพ์ที่อยู่คู่โลกมาตั้ง น่าจะพร้อมๆกับไดโนเสาร์แล้วมั้ง สัตว์อื่นสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตัวอาเฮียหรือว่าไอ้ตัวร่ำตัวรวยเนี่ย ตัวเงินตัวทองเนี่ย เขาเก่งไง เขาสามารถปรับสภาพของตัวเองได้ ไม่ว่าจะอยู่ใน พื้นที่แบบไหนอุณหภูมิยังไงเขาก็อยู่ของเขาได้ เขาจะปรับ ไปตามสภาพแวดล้อมนั้นๆที่เขาไปอยู่ไปอาศัยอยู่ ก็เลยได้อยู่ยาวๆเป็น สัตว์โลกดึกดำบรรพ์ของแท้ที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าสัตว์อื่นอย่างจระเข้จระเข้อะไรเพิ่งมาทีหลังไอ้ตัวเนี้ย ตามตามหลักฐานที่เอ่อพรไปหาประวัติมาเนี่ยเขาจะอยู่มาตั้งแต่ ยุคไดโนเสาร์ละ น่าจะพี่น้องกับไดโนเสาร์เพียงแต่ไดโนเสาร์จะตัวใหญ่กว่า ลักษณะโครงสร้างก็คล้ายกันเวลาเขาเดินเนี่ยคล้ายมาก ยกขาขึ้นมาพอสี่ขาแล้วก็เดินแบบคล้ายๆไดโนเสาร์อะเหมือนมากแต่เขาเขาไม่ค่อยเดินเนาะ นานๆแหละ ที่ที่จะเห็นเขาเดินอ่ะ อย่างวันเนี้ยพรก็ได้เห็นจังหวะที่เขาเดินข้ามถนนพอดี ตกกระชัย ดีว่าพรมองไกลๆเนาะ ถ้ามัวแต่ เฉิดฉายไฉไลไม่มองอะไรก็ มีสิทธิ์แหละเดินเข้าเข้าใกล้ ซึ่งสัตว์เนี่ยมันมีพิษด้วยนะคะตรง ใกล้ๆจมูกเขาอะนี่ไงเดินกระต้วมกระเตี้ยมอยู่เนี่ยพรไม่กล้าเดินไปใกล้อะพรกลัว พอเห็นแล้วก็เบรก ถึงจะถ่ายไม่งั้นไม่กล้าถ่าย สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ